สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าอยู่กับพามาเบิงสวนอ้อมบ้านคือเก่าล่ะจ้า บ่มีหม้องไปจ้า ไปไสบ่เป็นจ้า ย้านหลง มาเบิ่งบักขามแปรบักขามเทศนำกันจ้า ซำไว้กำลังงามจ้า เอาไปปลูกนาจ้า ผักขาจ้า เตยจ้า กำลังงาม ต้นใหญ่ตัดจ้า ตัดให้แตก ตัดออกให้แตกหน่อหลายจ้า ตัดออกแล้วเอา เอาต้นไปใส่ในห้องเด้อจ้า หอมหอม เอาต้นไปวางไว้จ้า ตัดออกเอาใบ ไปใส่ไว้ในห้องหอมเตยจ้า ใส่ไว้ในห้องนอนจ้า หอมหอม อันนี้ตัดต้นออกกำลังแตกขึ้นหลายต้นจ้า มาเลาะเบิ่งต้นบักกูดคือเก่าจ้า เด็ด เด็ดซุมื้อจ้าใบ เอาไปทอดกินจ้า กินสดกับป่นจ้า ใส่แกงหน่อไม้พร้อมจ้า แกงอ่อมได้หมดจ้า ตัดผักขากำลังปลงจ้า ปลูกกระชายเจียมไว้นำจ้า สวนครัวประยุ ปลูกเตยใส่ไหพร้อมจ้า ไหดินสมัยก่อนจ้า เอามามันแตกก็เลยมาปลูกเตยใส่จ้า ไปอยู่ซ้ำผักขากำลังติดจ้า เอาไว้ในห่มมันแดด ขิงจ้า แม่บ่อยู่ขิงตายหมดจ้า หัวก็สิมาปลูกใหม่จ้า ย่านางน้อยกำลังติดจ้า อันนี้ต้นมะลิจ้า ดอกมะลิ มะลิใหญ่จ้า มะลิดอกใหญ่หอมหอมจ้า นี่ก็มะลิจ้าใส่กระถางไว้ ยังบ่ทันได้เป็นดอก อันนี้ดอกพุดป่าจ้า ปลูกไว้ไหว้พระจ้า อันนี้ผักกูดจ้า ผักกูดใส่กระถางจ้า กำลังปลงยอดจ้า กำลังงามจ้า ปลูกไว้หลายหลายจ้า เอามาแต่เมืองเลย แต่มันตายหมด แม่บ่ได้อยู่ดูแลจ้า มันก็เลย ลูกบ่มีเวลา กำลังปลูกต้นน้อยจ้าเดี๋ยวขยายออกใส่กระถางอื่นไว้จ้า หามาปลูกยากจ้า เพิ่นเอามาฝากอวิจ้าเพิ่นเอามาฝาก ห้าหกต้นตายหมด เหลือต้นเดียว ว่านกระเจี๊ยบจ้า ว่านกระเจี๊ยบไว้กำลังเกิดจ้า นั่นก็เอาออกยายปลูกจ้าไว้ใส่ต้มไก่ ใส่ต้มไก่ต้มปลาจ้า โหระพาจ้า กำลังติดจ้าโหระพา อันนี้กะเพราจ้า ปลูกขึ้นฉ่ายจ้าวาดในบ่เกิดเลยจ้าสงสัยเป็นในเก่า และเอาต้นมาซ้ำไว้จ้า ตัดหากมาซ้ำ กำลังติดจ้า ผักบุ้งน้อยลกไปกินแล้วจ้า เลยหว่านใหม่จ้า ถอนถอนต้นน้อยเอาไปกินแล้วจ้า กินนะบุ้งผักบุ้งอ่อนจ้า อันนี้ปลูกผักอีตูจ้า เอาง่าปลูก ซื้อมาแล้วมาใส่แกงหน่อไม้เอาง่ามันปลูกจ้าเสียดายเนาะ นี่ผักบุ้งบ้านจ้า ผักบุ้งบ้านเอามาเหน็บใส่กระถางไว้จ้า ในเมืองบ่มีที่เนาะจ้าเนาะที่น้อย นี่ผักกระเดาจ้า ปลูกโหระพาไว้ข้างล่างจ้า ผักกะละผักกระเดากำลังปลงยอดจ้าตัดต้นออก อันนี้ผักผงชูรสจ้า ผักไชยา ปลูกกะเพราไว้นำจ้าใส่กระถาง เหน็บใบเตยไว้พร้อมจ้า บักพริกแซมลงไปจ้า จักแม่นหยังต่อแม่นหยังละประโยชน์ก็ได้ อันนี้ว่านในแค่จ้า แค่กับ ในผักกะเดาจ้า แค่กำลังแตกจ้า แค่บาน เหน็บตะไคร้ไว้ให้ลูกนำจ้า กับข่า มันกระเจี๊ยบปลาอยู่มันเหี่ยจ้า เกลือดีหลายจ้า ถุงขาดเหี่ย เบิ่งอะโวคาโดจ้า สูงแล้ว เด็ดยอดกำลังแตกจ้า เลาะสวนแล้วมากินตำซั่วข้าวปุ้นนำประโยชน์เด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อประโยชน์เด้อจ้า ปิ้งไก่จ้า ซั่วข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นแห้ง ลวกมาซั่วจ้า ในผักกฐินในสะตอจ้า ใส่นำกัน ลวกผักจ้า ลวกบักเขือ กระเจี๊ยบเขียวจ้า กับบักอือ มาจ้า มากินนำกันจ้า มากินนำประโยชน์เด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มา กินนำประโยชน์เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า มากิน ซั่วข้าวปุ้นนำประโยชน์แซ่บแซ่บนำกันจ้า น้ำอัญชันจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ